แบบว่าถ้าเปลี่ยนจุดโฟกัสได้อะมึงเอาเทนตัวบางๆฝั่งแม่งบางสี่ตัวฟอร์เรนตัวเดียวอะไอ้เหี้ย
ว่าแล้วว่าแล้วว่ามันแบนไอ้นี่ทำไมมันแบนฮายาทำไมไอ้เหี้ย
อย่างว่าแหละฟอร์เรนต่อให้ฟอร์เรนมันไม่โดนไฮยามันก็สถานะมันก็กันตลอดอะ
อืม
มันไม่โดนเอฟเฟกต์อะไรอะ
เออ แบน เออแบนฮายามไม่ว่านะ ถ้าสมมตินะไอบอมไอบอมมันเล่นเอเลนดอร์เป็นอะ
กูเล่นเป็นแหละแต่กูคิดไม่ทันเลยตอนนั้นอะ
ฟอร์เรนก็สู้ไม่ได้
กูเลยหยิบบุหลามากูกะว่าจะมาล้วงตัวหลังไงเพราะว่ากูเห็นไอ้ติงมันเอาตัวมาไง
เออเอเลนดอร์ชนะฟอร์เรนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์บอกเลย ไอเอเลนดอร์เอเลนดอร์ชนะฟอร์เรนอะ
มันชนะอยู่แล้ว
ต้องแบ่งกันเลยเว้ยว่าใครจะล้วงอ่ะใครจะล้วงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใครจะล้วงใครจะสามารถอยู่สู้สู้ป่ามันได้เงี้ย มันต้องแบ่งแล้ว รอบหน้าเอา
เรียบร้อยฟอร์เรน
เอาป่า
แบนเลย มึงไม่อยากหัวร้อนมึงปิดแชทแค่นั้นแหละจบไม่ต้องไปสนใจต้องไปอ่านอะไรมันหรอก
สวย บอลสวยมาก
ไอ้ที่บิวโลอีกแล้วกูจะเล่นก็ขยันแบนจังเลยเย็ดเป็ด
เอาขยะ ขยะก็ได้ ก็ได้ ใครก็ได้เอาไอ้เชี่ยนี่ไปทีกูกลัวมันแล้ว
ไอ้เหี้ยตีไม่รุด
มันเกี่ยว มันเกี่ยว
ลารวย
ตีมีหลุดว่ะ
กูยันหืนหมด
ได้เวลารวย
โอ้โหแล้วเสือกมาแบนมาจ้า เออช่างไม่งเหอะไม่เล่นก็ได้เอาตัวอื่นดีกว่า
อืม อ๋อ
ไอออฟเล่นตีไม่เป็นป่ะออฟ ออฟ เดี๋ยวมาว่ะ
ตีมี่ว่ะ
เออถ้าหัวร้อนก็ปิดไมค์สงบสติตัวเองซะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตีเซตมัน ตีมี่ตีมี่เซตมึงมันไอ้นี่ออฟเดี๋ยวออฟ
เหี้ยอะไร
ครับเรียก
เล่นเซตอะไรวะ อย่าบอกแล้วว่าฟูเวทอะ ไอ้เหี้ยงามไส้แต่ก็ได้แหละมันชุบทีนึงเพื่อเริ่มเต็มหลอดอะแลกมากับความบางแค่นั้นแหละ
ไปเลยติ้ง
กูเล่นอะไรปะ ไหนถ้ามี
Help
ปัดเลยไหนไหนถ้ามีไอ้นี่แล้ว
ไปเลย
กูเล่นนี่ดีกว่า
ไอ้เหี้ยเราแพ้เราแพ้เรียนมาหลายสองรอบละสองตาละตานี้จะต้องไม่แพ้ว่ะ ไอ้เหี้ยฟอร์เรนไม่ไหวจริง ส่วนเรียวมะไอ้เหี้ยนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำแม่งแทงเราแทงระยะเราแต่เรียวมะเราสู้ได้อยู่พอสู้ได้แต่ฟอร์เรนคือไม่มีทรงเลย
โดนเนี่ยไป เอ่อติงเอา carry ตัวอะไรสลับกู
ฟอร์เรนคือแบบว่าลาก่อนเลย
สลับกูเอา carry ตัวอะไร
ได้ได้ได้เอาขยะเหรอ ซีรีส์มาโมอ้าวจะไม่ทันแล้ว
ไป
เฮ้ยเอ้ยโมไอ้นี่นี่ว่ายังไม่ได้เลือกซีรีส์ซีรีส์สวย
เอ้ยปรมาจารย์ว่ะปรมาจารย์เข้าโซนแล้วอะมา ได้เวลาลุย
โชว์ดิโชว์ดิอาจารย์ เชียร์ลูกศิษย์โดนตบมาสองตาเนี่ยอาจารย์โชว์หน่อยดิอาจารย์ต้องออกตัวแล้ว
อาจารย์ ไอโมคือชีฟูไอ้เหี้ยไอไอตึงเป็นไต้ลุงไอ้สัส
สลับ เออไหนโชว์โชว์หน่อยดิไอ้เหี้ยลูกศิษย์โดนตบมาสองรอบแล้วไม่ไหวแล้ว
เหี้ยเพนว่ะกูโดนแน่เลย
เปลี่ยนเลนติง ติงเปลี่ยนเลน
ฮะ อะไรนะโม
เปลี่ยนเลนเปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนไอ้เหี้ยมึงดูเลนมึงดิ ไปเลน carry เออกูจะทำภารกิจ
อ้าวอ๋อโมคือโมจะเอาโมโมจะเอา perfect
เออกูจะเอาภารกิจ
เราก็รู้กันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
รู้กันที่อะไรไม่รู้
ไอ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ไอไอออฟมันเลี้ยงไอไอโมไปเลยไอเลี้ยงไอติงไปเลยนะยาวๆเลย
เอ้า
ชิวๆ
เดี๋ยวกู
รอบเนี้ยรอบเนี้ยไอ
ฟาร์มก่อน
ไอ
เฮียดับเก้าสองอ่ะไหนอาจารย์โชว์หน่อยดิ
อยู่ไอ ออฟอยู่กับอยู่กับไอไอติงไปยาวๆเลยก็ได้รอบเนี้ย
เอออยู่ไปยาวเลย
อืมรวยเมื่อไหร่บอกเลยว่าไม่มีใครเข้ามาในระยะได้อะเข้ามาคือบอกเลยว่าหายโดนซอย
ว่า
ไหน
skin สวยจังวะ skin แม่งโคตรสวยเลยแต่ละตัว
ไหนหายาล้างไอ้เหี้ย หายาล้างแล้วกูเจออารัมแล้วกูเล่นยากแน่
ตัวเราตัวเรามันไม่จำเป็นต้องใช้สตันเลยอะ
ตัวมันตัวให้ออฟคุปอะตอนโดนจับ
กูเข้าเอง
มีแต่ damage เท่านั้น ตัวเรามันมีแต่
มึงเข้าเพื่อนแต่
พยายาม
damage
มันจะจับ มันจะจับตัวตามไงเพื่อนมันจะไม่จับมึงอะ
นี่ไงกูถึงได้เอาทอนมาป่านี่ไง อย่างน้อยๆก็
เรนดอร์ก็ได้นะเพื่อนมึงเอาไอเรนดอร์ป่ามันน่าจะโอเคกว่า
น่าจะ ก็ใช่แหละมันโอเคกว่าแหละแต่ก็แบบอยากเล่นทอนอะเล่นกับเพื่อนก็ต้องท้าทายหน่อยดิวะ
อะไรพวก
เออ หย่องอย่าไปคงอย่าไปเครียด
ไม่เครียดหรอกกูอะ กูลืมเอาเอาคลิปลงมาติงไอคลิปไอเนี่ยไอไบรอนที่มันยี่ยี่ยี่
<laughs> carry อยากโดนล้วง
ไอโมเขาเอาจัด
เชี่ยมันจิตวิทยาสายมือใส่เราว่ะทีมโน้นนะ สวยโมพี่เอาว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะของจริงว่ะ
มันยากอะไรวะตรงนั้นอะ
แล้วนี่ปรมาจารย์โชเซียน
เฮีย
ของจริงอะคนเนี้ย
คือตอนแรกลูกศิษย์ลูกศิษย์เล่นเล่นเกิดประมาณสองสามตานี่ลูกศิษย์ห้าวอยากหนึ่งหนึ่งกับอาจารย์เออตอนนี้ตอนนี้ไม่ไม่เอาละ
ข้ากลับมาบ้านแล้วอาจารย์
เว้ย
เดี๋ยวรอดูเลยอาจารย์ เฮีย โชว์ลูกศิษย์หน่อย
ฟาร์มก่อนเดี๋ยวเลอะเจอกูกลางเกมกูจะยิงให้ไส้ปิ้นเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเชี่ยมันไม่ไหวกับโมจริงว่ะ
อย่าต้องห่วงเว้ยมึงใส่สุดเลยเอ้าไอ้เหี้ยมันเอาเลสกูไป
เฮียเอาว่ะ
โอ้โหไม่มีใครดูเลยให้กูเลย
เอา <laughs>
เหี้ยโคตรเศร้าเลยสัตว์
sorry sorry
ออกมาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่พร้อมไม่พร้อมกูไม่ตี
ไม่ได้จริงไม่ได้จริงตัวตัวบอมนี่คือแบบโคตรเลดเลดแบบเลดที่สุดอะ
ใจเย็น ก็ไม่ได้แย่อย่างนั้น
เหี้ยแม่งสแต็กไม่พอแล้วกูค้างจังหวะไอ้กรยกอ่ะ
เฮ้ยบนบนสองตรงนี้มีแค่สามตัวตรงนี้มีแค่สามตัว
โทษทีว่ากรกูค้างว่ะ มันกระตุกอ่ะ
โอ้ยเพื่อนกูโดนแล้ว
ไหวเนี่ย
เอาเลยฟรีฟรีเล่นมันเล่นมัน โห damage ไม่พออีกไอ้เหี้ยเอ้ยโดนไหมโดนสวยนั่นแหละ ทำดีมาก
เจอ
ค้างสองสามรอบแล้วนะกูกูเริ่มหงุดหงิดแล้วนะเกมเฮียเนี่ย
ใจเย็น
ศาสตร์แดกเกมมิ่งมาแล้ว
ไหว
ใจเย็น ก่อน
โอ้โหเฮียลีเลน่ามาดิ
อันติยัดเข้าไปดิ หูล่างหูล่างโคตรเจ็บ
ไหวเฮ้ยนี่ใครอะออโม
เฮ้ย
ลีเลน่าครึ่งหลอดอะโมนู่นอะวิ่งไปนู่นละ
ฟาร์มก่อนกูฟาร์มก่อน ขออนุญาตฟาร์ม
สวยจัดโม
ยาวๆเลย
มึงอะเฮียโดนไปสอง
มามาเอาไม่ทันละ
โดนอันตีสองรอบ
โมเล่นไปโมเดี๋ยวกูกันบนให้โมเล่นไป
ถอยถอย
ไอ้เหี้ยฮายาตายอันตีเราสองรอบแล้ว
ไปตบข้าเลย
อุ้ยเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้โห
ตายได้เนี่ยโมจัดการสวยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ชิบหาย
กลับกลับกลับติ๊ก
ผ่านหน้ากูแล้วหนีไม่ได้แล้วโอ้ฝากที่เหลือด้วยโมอ้าวยังไม่ต้องฝากแล้ว โมเราก็มี
เฮ้ยก่อนไปก่อนไป
เว
เก็บดอก้
ยสัตว์
ดอกเบี้ยดอกเบี้ยกันช่วย
อืม
ดอกเบี้ย
โอ้โหเมื่อกี้บอมถ้าบอมยิง
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้กูโดนสตันอะไรวะกูจะฆ่าแม่งได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย
คือเมื่อกี้ถ้าบอมยิงทันนะ
ไม่เป็นไรปล่อยให้ก่อน
ไหนรอตัวบอมมาเลดอะ
เจอพลังของ ของกลางเกมไอ้สัตว์ไม่เอา
แต่ตอนนี้เรารวยมากเลยเราอยู่กับออฟอะอยู่กับออฟบูสตังอะเอ้ยมันจะจับเรานะ หมับเขาให้
เรียบร้อยจับแล้วจับแล้วจับแล้วไอออฟไล่ไปแล้วออฟมีไอออฟมีมี ulti ไอออฟมี ulti ติงเล่นได้นะ
อืม
สดได้สดได้สดได้
รออยู่รออยู่ ดูดูดูเราดูเราซอยดูเราซอยซอยซอย โอ้มีฮิวด้วยชิลไม่ต้องกลับบ้านอะไรอย่างงี้
ไหวป่ะโม อุ้ยชีพหายเพน ระวังนะระวังนะ
โอ้ย
ไอโมสวยโมสวยสวย
สวยสวย เมื่อกี้ถ้ามันรอดนี่คือบอกเลยว่าโดนเรา
ต่อได้ไหมต่อได้ไหม
ว้าวเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า
ไม่มีอันตินะติง
เทียบกูนี่แหละไหวไหม แมงแรงที่พาย
นิดนึงนิดนึงโอเคยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยอะไรไม่มีไม่มีตัวเสริม
สวยอ๋อสวย
เอ้ยเอ้ย สวย
มาแล้วกู ไม่ต้องออกเลย
<laughs> มียืนมองกูด้วยนะไอ้เหี้ย
เรือจริง
โคตรเหี้ยเลยมีมองกูด้วยไอ้สัตว์
โม
ตัวเหี้ยเลย
รอสอรอ
มึงเห็นเหมือนกูใช่ไหมมึงเห็นเหมือนกูใช่ไหม
ว้าว
<laughs> แม่งมองกูแป๊บนึงแล้วก็ไอสัตว์เหมือนลังเลอ่ะเหมือนกำลังคิดอยู่ว่าจะต่อยดีไหมแล้วก็ต่อย
เหี้ย
ไอสัตว์
งานลังเลที่น่าจะเห็นเป็นเพื่อนนี่อ่ะ กูพอจำสิ่งแย่ๆได้ต่อยแม่ง
กูไม่อยาก เลยอ่ะ เสียงนิ่งผมบอกกูไม่อยากทำมึงเลยอะเพื่อนแต่ก็แบบว่าขอสักทีเถอะไอ้เหี้ย โอ้มึงเล่นได้นะมันอยู่ในพุ่ม
เฮ้ยฮายาไหวเปล่าเพื่อนไหวเปล่าฮายาไหวเปล่าเพื่อนโอ้โหที่มันมีเพื่อนนี่ว่ะ
ไอ้กลางกลางไปละกลางขึ้นละไอ้โมโมอยู่กับกูหน่อยโมเอามังกรช่วยกูเอามังกรน่ะ
ไม่ทำไมมึงไม่เอาไม่เอาเอาโอเคเดี๋ยวมาอยู่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ลอยสูงทุกวันเลย
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะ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  ลองนะเฮียตีรี่มันแรงว่ะตีรี่มันปรับมาแรงชิบหายเลย โคตรแรง
แรงมากแรงมากแรงมาก
อืม คือใครเข้ามาในระยะบอกเลยว่าเจ็บหนักแล้วยิ่งเรารวยด้วยตอนเนี้ย ดูดูดูฮายา ลองโดนกดเรียนไปดิฮายาอะไรอะไรอะไรเอาว่าเอาว่าเอาว่า ตายนะเฮ้ยเพนมา อะไรอะฮายาเข้าอะไรอะมั่วจัด
กำลัง
อะไรเพนเพนทำอะไรอุ้ยสวยอ๋อ
ไปกูกำลังไป
แตกได้ไหมวะไม่น่าได้นะยิมน่าจะตายไป
เฮ้ยมีอารามอารามอยู่กูอารามอยู่กูเพื่อนโอ้ยชิบหายแล้วกูกูกำลังจะตาย
เฮ้ยกำลังไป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 
พลิกทำไมมันเอ้ยไอ้เหี้ยใจเย็น
อุ้ย โทษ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 
ใจเย็น เจอ
เปิดกด
แต่เอ้ยโคตรรักกูเลยไอ้เหี้ย
มันไม่แรงขนาดนั้นไม่แรงขนาดนั้น
ไอ้บอมรอแป๊บนึงเลือดแป๊บนึงเลือดเลือดมาเลือดมาแล้ว
ดี ดีแล้วดีแล้วที่เป็น
เออโอเคโอเค
ดีแล้วที่เป็นไอ้กรแล้วมึงจะไขไปทำไม
สดชื่นสดชื่น
เย้
เจอใครเล่นนะเจอใครเล่นนะฮายาเตะมาฮายาเตะมา
ดูอ่ะพอมาได้เล่นพอมาได้เล่น offlane แล้วชิวอ่ะ
สองสาม คลิปเข้าคลิปเข้า
เฮ้ยเราไม่ได้อยู่แล้วนะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวมา
เยอะเยอะเยอะเอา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 
ไปดิไปดิเฮ้ยอยู่ดีก็ลองอะไรวะ
เอาเอาเอาทำไมอะทำไมทำไม
สวย สวย เฮ้ยมันจะจับมันจะจับ
มันเพิ่งจับกูไปไม่ใช่เหรอมันจับอีกแล้วเหรอ กลางเนี่ยไอ้บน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 เข้าบนเข้าบนเข้าบนเข้าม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 า
ใช่เหรอเพิ่งจับไปเมื่อกี้เหรอ ไปกำลังไปกำลังไปกำลังไป เฮ้ยเราโทษเลยโทษเลย
ชิบหาย
ยิงบ้างก่อนก็ได้นะเนี่ย สวย
กูกลับก่อนนะกูกลับก่อนนะกูเจ็บเจ็บ ไอ้กรระวังนะกรระวังนะกรระวังนะ
เฮีย
ไปรับเพื่อนหน่อยติงไปรับเพื่อนหน่อย
ได้ได้ได้แน่
ไปรับใครวะรับไปก่อนเหรอ
ดูดูมันจะตายตายไม่รอดหรอกมึงอ่ะจุ๊บ ตายมึงอีกคน
ไอ้ขี้แพ้ ไอ้ขี้แพ้
ชิวอ่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย แห่งความรวย
เอาเลยไปยังวะไม่ยังอยู่
เออเออเอาไปเลี้ยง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  ไปเลี้ยงบอมต่อเลยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรเลี้ยงมึงเลยเลี้ยงมึงเลยยาวๆเลยยาวๆเลย
โอ้ไม่
เลี้ยงมึงยาวๆเลย
คือตอนนี้เรารวยแล้วดิ
ไม่เกิดไม่เกิดกูก็ไม่รู้จะด่าว่าไงแล้วถ้าไม่เกิดอ่ะ
ตอนนี้เรา รวยเรารวยจนเราเกิดแล้วดิคือตอนนี้เราคือไม่ต้องมีใครเลี้ยงเราก็ไหวแล้ว
อืม พอทำตังค์หน่อย
เลยดันเลยตอนนี้แหละดันเลย
เหี้ยกีบตายง่ายจังวะ
อยากได้บูมมันว่ะ
ไอ้เหี้ยล้างแบบหนักทุบไม่ขึ้น
มันแล้วก็ ป้อมดิเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา หลัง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 
ไม่ทำอะไรเนี่ย
หลังหลังหลังครับ
ทำอะไรเนี่ย
ทำไมโอ้เพี้ยเพนไม่เห็นมันไอสัตว์เอ้ยเอาแม่งนี่กะเออ
ต่ออีก ว้าว เหี้ยเหี้ยก่อนว้าว
ไอเฮียสิบศูนย์น่ะ
ขายยาวไหวเปล่าเพื่อน
ติงยังเอาอะ
โอ้ย
<laughs> เรารวยจัดเลยอะดูตังค์
เสียไปเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เหี้ย ก่อนกูขอไฮไลท์เมื่อกี้ได้ไหมเอาเสียงใส่เสียงว้าว
ไอสัตว์เงินนำทีมตัวเองสี่พันไอ้เฮีย ทั้งที่ออบเจกต์ทุกอย่าง
ซีรีส์มันซีรีส์มันปรับมันแรงมันมันแรงเวอร์จัดเลยว่ะซีรีส์เนี่ยปรับมา ตายนะตายนะตายนะ
แล้วตัวอย่างเฮียเลยตีตัวหนึ่งทะลุไปตัวหลังสองตัวอ่าเรียบร้อยแฮเตะว่าว
ไอ้เหี้ยสักพัว
รอดปะรอดปะโอ้โหเฮียเอ้ย
เนี่ยอิ่มอิ่ม
เอามวยจีนใส่มันก่อนละ
ก้อนเพื่อ
มึงดูเงินในติงดิ
อืม
ในทัดดาวใครได้ฆ่ามันวะ
พลังแห่งความรวย
ลิเลียน่าได้ฆ่าไม่เป็นไรเว้ยเงินมันลิเลียน่ามันน้อยกว่าอยู่แล้ว
ลีลีเลน่าลีเลน่า มัน มันได้ห้าร้อยอะได้แค่
ได้แค่นั้นแหละ
โอ้ อาจารย์ <laughs> ไหนโชว์ให้ข้าดูหน่อย ดอกเดียวตายเป็นยังไง
ข้ากลับบ้านแล้วอาจารย์
โจมตี ฮายาติ
มาดิมาแม่งดิเอาให้แม่งดู
ห้องตรงกลาง
อืม
สวัสดีเพื่อนยาก
มามานี่มาหากูหน่อยดิมาหากูหน่อยกูต้องการมังกร
เออ
แป๊บแป๊บป้อมป้อมป้อม
ขึ้นไปกันบนตะกอนกัน
เคลียร์เลยเคลียร์เลยออฟเคลียร์เคลียร์
เออมึงเคลียร์ป้อม อืมเฮียตะกิดชิบหายเลยไอ้สัตว์
เราจะตันแล้วนะ แบบว่า
เออเอาให้ตันเลยเอาให้ตันเลยเอาให้เอาให้เกินช่องเลยเอาให้เกินช่องเลย
พอเราตันแล้วนี่คือ ออกไปเลี้ยงคนอื่นได้เลยเออของเราอู้
เฮ้ยเฮียกลางเยอะมึงเยอะเรียบร้อย
โอ้ชิบหาย
เฮ้ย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 อะไรน่ะ
เรียบร้อย
มาดิมาดิมาดิกูไม่หนีมาดิแต่
นี่แหละผลของการไม่อย่างนี้แหละ
ทำไมคีปมันไปอยู่ตรงนั้นได้วะนะไอคีปตัวม่วงตัวนั้น
มันจับไปยังมันจับแล้วใช่ไหมมันจับแล้วใช่ไหม
กลับแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
จับแล้ว แต่มันแต่มัน cooldown เร็วนะชุบสวย
เฮ้ย ทุบสวยทุบสวย โอ้โหแม่เย็ด
โอ้เฮียแม่ง cooldown เร็ว
จับไปจังวะ
เมื่อกี้เรา ที่ทำไมเราเหมือนเห็นมันจับสองตัวแบบจับพร้อมกันอ่ะ
ไม่ใช่กูตายก่อนกูตายก่อน
อ๋อโอเค เฮ้ย
จับพร้อมกันสองตัวก็ไอ้เหี้ยบั๊กใหม่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้ไม่ได้นะเนี่ยคือพวกเรามีสิทธิ์แพ้นะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรวมกันละจะแยกกันเล่นไม่ได้ละถ้าแยกกันเล่นจะตายนะโมชิบหายละ
โอ้แล้วไปโดนอารัมตัวเดียวเลยไอ้เหี้ย ก่อนก่อนจ่าย skill โป๊กมัน
ไหวเปล่ามึงอะไหวเปล่าไหวเปล่าดู damage กู
มันน่าจะมีจับมันนะมันน่าจะมีจับมันนะระวังนะมันน่าจะมีจับมันนะระวังระวัง
เราต้อง เราต้องรอรอรวมกันเราต้องรอรวมกันรอออฟเกิดรอออฟกับบอมเกิด อุ้ยเจ็บนะเจ็บนะฮายาร้องนะร้องมา
ฉันต้องการเงินอีกนิดหน่อย เฮ้ยมึงรวยแล้วแล้วมึงเอาคลิปกูไปทำไม
เนี่ยเนี่ยถ้าพวกเรารวมกันเนี่ย พวกเรารวมกันเงี้ยเอ้ยฮายารูเดียวรูเดียวโรนัลโดจะ โอ้โหเฮีย
เรียก
เฮ้ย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 
อ้าวเรียบร้อยครับรวมกูสตาร์กูกลับบ้านละ
มันบอกมาพูดจัด
กูกลับบ้านละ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 กูกลับบ้านกูกลับบ้าน
เฮ้ยมันจะตอบ
เฮ้ยเล่นได้นะ
อ่าไม่มีจับแล้ว
นี่ไง
ได้เล่นได้เล่นเลยกูได้เรียวมาเรียวมาไปแล้ว
จบ จบได้ กูกลับละ ฝืนดีกว่ากูกลับอ๋อสดชื่นไปจบเลย
ขอคลิปขอคลิปขอคลิป
ปล่อยบนเลยนะ
เลือดจะรีเลือด โอเค
ยังไม่พร้อม
เหลือใครว่าฝั่งมันโอ้ยเร็วมะเดี๋ยวกูสตันให้
จบแล้วอย่างเงี้ยเอ้ยเฮียตะกี้มัน
มีฟิกเข้าป่ะมีฟิกเข้าป่ะ
มันช้าว่ะเฮียมันเกิดทันกันนะ
นี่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 ตาย
เฮ้ยแต่อันนี้ตายได้นะเนี่ย อะไรของมันวะ
ตาย
มันทำอะไรอ่ะ มันจะออกมาตายทำเพื่อ
จบเลยจบเลยจบเลย จบจริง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 เออ
ตีป้อมเลยไม่สนแล้วไอ้เฮียแพ้มาสองตาแล้วกูไม่กูไม่ปล่อยแล้ว
เลย
ไอ้เหี้ย
เยี่ย
กูกูเห็นอะไรว่า
เชี่ย
กูกำลังจะไปตีป้อมใช่ไหม ก็คิดว่าเออคงงัดงัดไอ้นี่ไว้เพนงัดเพนไว้ก็คงจะดีกลายว่ากูเห็นสิ่งที่กูเห็นคือไอ้เหี้ยบอมลงไปนอน
ไอ้สัตว์ ไม่ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นเพนนะเว้ยเมื่อกี้เนี่ยคือกูไม่เห็นเลยว่ามันพุ่งมารู้ตัวอีกทีกูตายอ่ะ
จริงจริงจริงเร็วมา
แล้วเห็นมันพุ่งผ่านหน้าเราไปเลยฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่ เร็วมันก็ไม่เท่าไหร่อะ